สวัสดีครับ ร้าน VIP Professional Film วันนี้ได้มาติด Everest ตัวสปอร์ตนะครับ ติดเป็น ฟิล์ม safety นะครับ นิรภัย เป็นฟิล์มนิรภัยนะครับ เป็น VIP Safety Film 60 รอบคัน รหัสก็จะเป็น F20 รอบคันนะครับ ด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นด้านนอกนะครับ เดี๋ยวไปรับชมด้านในต่อเลยครับ สำหรับด้านในนะครับ ความใสความเคลียร์ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ ขับสบายครับ กลางคืนขับได้ครับ ทางร้านก็จะมีใบรับประกันให้นะครับ ใบรับประกันก็จะประมาณนี้นะครับ VIP Ceramic Safety Film นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทางร้านรับประกัน 5 ปีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ผลงานทางร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ